การเห็นการเกิดดับนี้เป็นความอัศจรรย์ ในจิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอย่างยิ่ง นะ คุยเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆพระศาสดาบอกว่า ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่การเห็นว่า เวทนาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สัญญาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปวิตกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นี้เป็นความอัศจรรย์ในจิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอย่างยิ่ง เพราะตัวนี้ใครเห็นคนนั้นได้อริยบุคคล คนนั้นได้นิพพาน และโยมทนเห็นอย่างนี้ซ้ำๆเรื่อยๆ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเห็นแล้ว ไม่ใช่ว่าจะปล่อยวางได้เลย ก็ต้องเห็นซ้ำๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ เห็นซ้ำแล้วก็จะเกิดความเข้าใจที่แยบคายขึ้น เห็นการเกิดการดับแล้วได้ความแยบคายอะไร ก็คือ จะเข้าใจสิ่งที่เกิดดับ ว่ามันเป็นอนัตตา นั่นคือตัวตนของมันมีชั่วคราวมีขึ้นแล้วหายไป นะ ดังนั้นอนัตตา เป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ คือการเห็นเกิดและดับ การเห็นเกิดและดับเป็นธรรมอันเป็นเหตุ ให้ได้ความรู้คืออนัตตา นะ นั้นเราต้องรู้ว่าอนัตตาต้องสร้างเหตุอะไรคือเห็นเกิดกับดับ นะ จะเข้าใจอนัตตา เข้าใจอนัตตา คือรู้ว่าตัวตนของมันนั้น ไม่ใช่ไม่มีหรือไม่ใช่มีถาวร แต่มีขึ้นตั้งอยู่สักพักแล้วหายไป ความเห็นนี้ พระองค์เรียกว่าเป็นมัชฌิมาปฏิปทา สุดโต่งคือความเห็นว่าอัตถิตาความมี มีเที่ยงแท้ถาวร สุดโต่งอีกข้างหนึ่งเรียกว่านัตถิตาคือความไม่มีเลย แต่ถ้าใครมาเห็นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป การเห็นเกิด จะละมิจฉาทิฏฐิว่า ขาดศูนย์ไปได้การเห็นดับจะละมิจฉาทิฏฐิว่า ตัวตนมีเที่ยงแท้ถาวรไปได้ ดังนั้นสุดโต่งของความเห็นว่าอัตถิตา กับนัตถิตา จะหมดไป ถ้าเราตามเห็นการ เกิดการดับเรื่อยๆ การเห็นเกิดดับจึงเป็น มัชฌิมาปฏิปทา อยู่ตรงกลาง ระหว่างความมีกับความไม่มี อย่างนี้ อัตถิตากับนัตถิตา การเกิดการดับ นี่พูดสั้นๆพูดยาวๆก็คือ เหตุเกิดปฏิจจสมุปบาทสายเกิด และ ปฏิจจสมุปบาทสายดับ นะ ลำดับขั้นการเกิดขึ้นของสรรพสิ่ง และลำดับการดับไปของสรรพสิ่ง นะ หรือลำดับขั้นการเกิดขึ้นของความตายและลำดับขั้น การดับไปของความตาย ความตายจะดับไปได้เพราะขั้นตอนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ พอสลายตนะดับผัสสะก็ดับ ผัสสะดับเวทนาดับ เวทนาดับตัณหาดับตัณหาดับอุปทานดับ อุปทานดับไม่มี ภพก็ไม่มี ภพที่ตั้งของ วิญญาณหรือที่ตั้งของเมล็ดพืชไม่มี การงอกก็ไม่มีคือชาติไม่มี เมื่อชาติไม่มีชรามรณะย่อมไม่มี ดังนั้นพระศาสดาเราเนี่ย อธิบายหนทาง เข้าถึงความไม่ตายอย่างเป็นระบบ และเป็นปัจจตังคือรู้เฉพาะตนได้ ปฏิจจสมุปบาทสายเกิดและสายดับ รู้ได้ด้วยการนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเพียงอย่างเดียว เจริญอานาปานสติสมาธิ สามารถ เห็นกระบวนการทำงานของ จิตที่ไปทำงานกับรูปนามทั้งสี่ เห็นมากเห็นบ่อยเห็นซ้ำซ้ำมากพอปล่อยวางได้ พอเห็นการเกิดดับ เข้าใจอนัตตา เข้าใจอนัตตาชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น จะเริ่มเห็นว่าสิ่งที่มันเกิดมันดับไปนั้น เราผู้สังเกตเห็น สิ่งนั้นเกิดและหายไป ไม่ได้หายไปไม่ได้ตายไปตามมัน เรายังเห็นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่หายไป เห็นบ่อยๆจะเกิดปัญญาขึ้นมาว่า นั่นไม่ใช่ของเรา คือคนสังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตเป็นคนละตัวกัน นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา นี่เป็นปัญญาสูงสุด ที่จะทำให้เกิดการ สลัดคืน เกิดการปล่อยวาง องค์เรียกว่าเนตังมะมะ นั่นไม่ใช่ของเรา เนโสหมัสสมิ นั่นไม่ใช่เป็นเรา นะเมโสอัตตา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา นะ ปฏิปทาตรงนี้ เรียกว่า ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ สักกายะหรือสักกายันตะ หมายถึงความยึดถือว่าตัวเราของเรา ความยึดถือว่าตัวตน ว่าสิ่งนั้นเป็นตัวเราเป็นของเรา สักกายะหรือสักกายันตะมีในไหน มีในขันธ์ห้าธรรมชาติทั้งห้า สักกายะเหตุเกิดของสักกายะ ความดับของสักกายะ วิธีให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ ดังนั้นอันนี้จึงเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา มีได้เพราะเห็นอนัตตา อนัตตามีได้เพราะเห็นการเกิดดับ นะ ดังนั้นเราก็พยายามเห็นการเกิดการดับเรื่อยๆ เกิดดับจะเห็นได้ยังไง เอาใจมาอยู่กับลมหายใจ หรือเอาใจมาอยู่กับกาย พระองค์บอกลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ กายคตาสติกับอานาปานสติคือสิ่งเดียวกัน พระองค์ตรัสว่า ถ้าเธอหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงทำกายสังขารให้ระงับนี้เรียกว่ากายคตาสติ อีกพระสูตรฉีกไปเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน นะ เอาใจมาอยู่กับกายหรือลมหายใจ จะเห็นการเกิดการดับ นะ เพราะใจที่อยู่กับลม มันจะไม่อยู่กับลมตลอด เพราะตัวคุณสมบัติของใจเองหรือจิตนั้น เป็นของเกิดดับ พระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้าง ไอ้สิ่งเนี้ยเขาเรียกกันว่าจิตบ้าง มโนบ้างมโนคือใจบ้าง วิญญาณบ้างนั้น ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน พระสูตรสั้นๆเหล่านี้ keyword เหล่านี้จำให้แม่น เพราะมันจะ ทำความกระจ่างให้เราหลายๆอย่างและมันจะทำให้เราเห็นชัดเวลาเรานั่งดูลมหายใจ จิตมันเคลื่อนไปมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าพุทธเจ้าตรัสไว้จริง นะ ดังนั้น เมื่อ จิตมีการเกิดการดับ เราเห็นอย่างนี้ เราจะเกิดความเข้าใจว่าจิตนั้นเป็นอนัตตา และเราจะเข้าใจว่าจิตนั้น ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ปล่อยวางจิตได้เมื่อไหร่ก็หลุดพ้นจากอาสวะ เราก็จะไม่เพลินไปกับจิต ไม่เพลินไปกับสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนวิญญาณ เมื่อไม่เพลินเมื่อจิตดับก็ไม่อยาก เข้าไปยึดถือจิตดวงใหม่ ก็หลุดพ้นก็ปรินิพพาน นะ พระศาสดาอธิบายขั้นตอนเป็นลำดับลำดับลำดับมาอย่างละเอียดละออ นะ ดังนั้นการเห็นการเกิดการดับสำคัญมาก เมื่อจิตอยู่กับลมหายใจ และเพราะความที่จิตนั้นเป็นของเกิดดับ เราจึงรู้สึกว่าจิตไม่ได้อยู่กับลมตลอดไม่ใช่ความผิด เป็นความถูกต้องแล้วที่จิตไม่ได้อยู่กับลมเพราะตัวมันต้องเกิดดับ แต่มันดับไปแล้วมันไปเกิดที่ไหนต่อ เราต้องให้มัน มาเกิดที่ลมต่อ แต่เราไม่ทัน มันจะไปเกิดในนามธรรมอื่น ดังนั้นเวลาไปเกิดในนามธรรมอื่นพระองค์จึงบอกว่าขณะที่เธอเพลินเธอจะเห็นสมุทัย เวลาเพลิน จิตหลุดจากลมไปปุ๊บเห็นสมุทัยความคิดเกิดละ พอเรารู้ตัวเราละความเพลิน คิดไปสักพักหนึ่งรู้ตัว รีบละความเพลินพระองค์บอกขณะที่เธอละความเพลินเธอจะเห็นนิโรธ คือความดับ เห็นไหมว่าแค่ การละนันทิ โยมจะเห็นเกิดดับอย่างไร พระศาสดาก็ได้อธิบายไว้ด้วยพระองค์เอง ว่าขณะเพลินนั่นคือเกิดนะ ขณะละความเพลินเธอจะเห็นดับนะ อืม ดังนั้นการเห็นเกิดการเกิดดับ ด้วยมรรควิธีการละความเพลิน ก็เห็นการเกิดดับแล้ว เพลินเห็นเกิดละนันทิเห็นดับ ตรงตามคำพระตถาคตเป๊ะพอดี นะ การเห็นเกิดเห็นดับเราก็จะเห็นอารมณ์นั้นเป็นอนัตตา ตัวตนมันมีชั่วคราว แต่สิ่งที่เรามักจะไม่ค่อยมองกันก็คือ เวลามันกลับมาตรงนี้ ตรงนี้ก็เกิดดับ นะ แต่ธรรมดาเลยมองไม่ทัน เวลากลับมาตรงนี้ เราก็จะคอยดูความคิดต่อไปว่ามันจะเกิดหรือไม่มันจะไม่มามองตรงนี้ ไอ้ตรงเนี้ย อีกอีกขั้นหนึ่ง ที่จะมามองเห็นครบทั้งวงรอบ นะ ดังนั้นเวลาเราคอยจ้อง ทิ้งความคิดเราจะคอยดูอยู่แต่ข้างนอกความคิดอย่าเกิดนะอย่าเกิด เกิดมาปุ๊บเห็นเห็นละเกิดปุ๊บรีบทิ้งเห็นดับ ความคิดเกิดมาใหม่ปุ๊บเห็นเกิดละรีบทิ้งเห็นดับ นะ ความคิดพวกนี้ที่เราคอยทิ้งไป แบ่งสองกลุ่ม กลุ่มแรกอกุศลก่อน เราโยมเลี้ยงกุศลไว้ทำงานต่อไป ทำงานได้ ไม่ขวางกั้นอะไร แค่ทิ้งอกุศล แค่ทิ้งอกุศลอย่างเดียว อาตมาว่าทำกัน ยี่สิบสามสิบ ปี นะ ไม่ใช่หมดง่าย นะ แต่มันจะดีขึ้นไวขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นทิ้งได้ง่ายขึ้น ไม่ค่อยเยื่อใยละ แต่ก่อนจะเยื่อใย อาฆาตใครพยาบาทใครทิ้ง แหมมันไปอีกแล้ว อืมมันไปผูกอาฆาตพยาบาทก็แล้วรีบทิ้งแหมมันไปอีกแล้ว นะ แต่พอทำบ่อยทำบ่อยทำบ่อย มันจะเริ่มจางเริ่มห่างเริ่มห่างไม่ค่อยคิดละ อกุศลไม่ค่อยมีละ แต่ยังมีกุศลอยู่ คิดกุศลคิดคิดคิดตลอดเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่เป็นกุศลดีไหมดี ดีระดับหนึ่ง แต่ภพยังเกิดไหมเกิด โยมก็ต้องได้พระสูตรที่ ลึกซึ้งปราณีตขึ้นไปว่า มูดคูดเป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใดสิ่งที่เรียกกันว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ก็แสดงว่าแม้แต่ความเป็นกุศล คือการเกิดขึ้นมาแม้ชั่วเวลาลัดนิ้วมือ ก็น่ารังเกียจเหมือนมูดคูดไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ เริ่มละเอียดละ อืม พอละเอียดมากขึ้นตรงนี้เห็นเหตุเห็นผลแล้วว่าเออความเป็นกุศลก็ ไม่ต้องไปปรุงมันยาว คิดขึ้นมาก็วางคิดขึ้นมาก็วาง นะ จิตก็จะเริ่มนิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ ขยับน้อยลง ต่อไปถึงจะเริ่มเห็น มาเห็นว่าขณะที่เราทิ้งกุศล แล้วจิตกลับมาอยู่ตรงนี้ อ้าวตรงนี้ก็เกิด ตั้งอยู่หลุดไปกุศลอ้าวตรงนี้ก็ดับเหมือนกันนี่ นะ ถ้าเห็นตรงเนี้ยเริ่มครบวงรอบละ เริ่มเห็นครบวงรอบว่าอ๋อวิญญาณวนอยู่ในรูป เวทนาสัญญาสังขารวนในสี่ธาตุนี้ นี่เพิ่งโสดาบันนะ เห็นไหม อ่าเนี่ย เห็นครบแล้วนะโสดาบันจะเห็นว่าวิญญาณไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุใช่ไหม เนี่ย ก็ใช้มรรควิธีอย่างเงี้ย อานาปานสติ แล้วคอยละนันทิ นะ เคลื่อนออกไปปุ๊บเห็นเกิดละนันทิเห็นดับ เคลื่อนปุ๊บเห็นเกิดละนันทิเห็นดับ นะ พุทธเจ้าก็ให้ละนันทิเรื่อยๆถ้าเราดูเฉพาะ เรื่องของความไม่เที่ยง ความดับความเป็นอนัตตา เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตา นะ ไล่มาอย่างนี้ นี่ก็คือปฏิจจสุบาท อีกเหมือนกัน ไม่เที่ยงเพราะอะไรเพราะเกิดปรากฏ อุบัติหรืออุปาโท ปัญญายติ เกิดปรากฏเมื่อเกิดแล้วจะเสื่อม เสื่อมแล้วจะดับ ดับแล้วพระองค์เรียกอนัตตา อนัตตาแล้ว มีปัญญาว่านั่นไม่ใช่ของเราเนตังมะมะ เนโสมัสมิ นั่นไม่ใช่เป็นเรา นะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา นะ จะมีหลายพระสูตรที่พระเจ้าตรัสเรียงลำดับไปอย่างนี้ ไล่ไปไล่ไปเรื่อยๆ บางพระสูตรก็ตรัสแค่เกิดกับดับ บางพระสูตรก็ตรัสแค่ไม่เที่ยงดับอนัตตา บางพระสูตรก็ตรัสแค่เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตา หยิบตัวปลายไปใช้เลยได้ไหมได้มีที่พระเจ้าสอนเหมือนกัน อ้าวให้เธอเห็นอย่างนี้นะ หยิบตรงปลายมาเลย ว่านั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา แต่ใครหยิบมาทำแล้วเห็นไม่ชัด ก็สั่งสมสุตตะให้มากขึ้นอ๋อ ตรงนี้มันจะเห็นเพราะเห็นอนัตตา อนัตตายังไม่ชัดอ๋อ สั่งสมสุตตะไปใหม่เพราะต้องเห็นการดับ ดับยังไม่ชัดอ๋อเพราะต้องเห็นไม่เที่ยง มันแปรเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆมันที่สุดก็จะดับ ดับแล้วเอาตัวตนมันไม่มีแล้วนี่จากที่มันเกิดมาเมื่อกี้ก็แสดงว่าเป็นอนัตตา เมื่ออนัตตามันไม่ใช่ของเราก็เพราะว่าขณะที่มันดับเรายังสังเกตเห็นมันดับ สุขดับไปทุกข์ดับไปเราก็เห็นเราเฝ้าดูสุขสุขไม่มีใครสุขแช่ทั้งวัน สุขมาแล้วคอยจ้องดูดีๆนะดับไปเมื่อไหร่ สุขทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดมาแล้วดูดีๆนะ ดับเมื่อไหร่ ดับปุ๊บ ให้เห็นเลยว่า เฮ้ยเราไม่ได้ตายไปตามสุขนี่ถ้าตายไปตามสุขก็ตายพร้อมกันตายไปเลยลงลงไปเลย แต่เรายังอยู่แต่สุขดับไป เดี๋ยวของใหม่เกิดขึ้นเดี๋ยวตั้งอยู่เดี๋ยวดับไป เนี่ยเนตังมะมะเนี่ย นะ อ่าเป็นอย่างนี้ พระเจ้าก็ อธิบายอย่างนี้ เธอเห็นคนทำการวัดเนี่ยเลกวัดลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม สาวกบอกเห็น แล้วรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมไม่รู้สึกเป็นเพราะอะไร สาวกก็บอกก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เรา นะ พระศาสดาก็บอกนั่นแหละ นะ เวลาเราเห็นอะไรเกิดขึ้นตั้งอยู่หายไป เห็นตั้งแต่มันเป็นกิ่งไม้ กำลังถูกไฟเผาเหลือแต่ขี้เถ้าเป็นผุยผง ตัวตนของความเป็นกิ่งไม้ ไม่มีแล้วจากเดิมที่มี เห็นอารมณ์มีขึ้นตั้งอยู่แล้วสลายหายไป อารมณ์ที่เคยมีก็ไม่มีละนี่นามธรรม รูปธรรมเห็นคนคนหนึ่ง กำลังป่วยนอน ไอ ซี ยู ตายเอาไปเผาสลายหายไปเป็นดินน้ำไฟลมอ้าว เคยนั่งอยู่ใต้ศาลาไปซะแล้วทีละคนสองคนค่อยๆหายไป นะ ที่นั่งอยู่ในศาลานี้ก็จะหายไปทีละคนสองคนนะ อืม ไม่รู้ใครหายก่อนหายหลังนะ <laughs> เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยโยมนะ อ่า นั้น คนผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตจะเป็นคนละตัวกัน ตัวเนี้ย ตัวสำคัญที่จะทำให้เกิดการสลัดคืน นะความเบื่อหน่ายคลายความพอใจ การสลัดคืนไม่อยากได้ และจะรู้ว่าเอ้ยเราไม่ใช่จิตนี่เราไม่ใช่ขันธ์ห้าเราไม่ใช่รูปเราไม่ใช่เวทนาไม่ใช่สัญญาไม่ใช่สังขารไม่ใช่วิญญาณ โยมเห็นครบทุกตัวเมื่อไหร่หลุดพ้น ได้ไหม ก็ค่อยๆเห็นไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวเรื่อยๆเห็นตรงนี้ไม่ทันถอยมาอนัตตาเห็นอนัตตาไม่ทันมาเห็นดับ เห็นดับไม่ทันมาเห็นไม่เที่ยง คอยเห็นเรื่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยน นะ เนี่ย ดังนั้นเปลี่ยนจะมีได้เพราะเกิด คอยเห็นเกิดก็ได้มันเกิดปุ๊บรู้แล้วปุ๊บเอ๊ะเกิดแล้ว แล้วคอยดูดับมันจะดับเมื่อไหร่ โยมจะสนุกในการภาวนานั่งดูในใจเห็นแต่เกิดแต่ดับแต่เกิดแต่ดับแต่เกิดแต่ดับเฝ้าเห็นอย่างเงี้ยเกิดดับเกิดดับ โสดาบันเนี่ยญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ดเห็นเกิดกับดับสองอย่างแค่นี้ จับดีๆ ไม่ต้องไปทำอะไรมากทำแค่นี้ โยมหยิบมรรควิธีในชั้นลึกแล้ว จับเฉพาะขันธ์ห้า ไม่ต้องพูดเรื่องอสุภะอาหารเป็นปฏิกูลไม่ต้องพูดอะไรนี่ขันธ์ห้าตัวใหญ่เลย จับตรงนี้ได้ที่เหลือลูด พังหมดนะ ดับหมดนั้นถ้าเรามันอยู่ที่เราเนี่ย จับประเด็นใดได้ในคำสอน อินทรีย์แต่ละคนไม่เท่ากันถ้าเข้าใจตรงนี้ทำตรงนี้เลยไม่ต้องไปกังวลเรื่องอื่น และเร็วและง่ายด้วย เพราะเป็นการเข้าไปดับภพโดยตรง พระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลายถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ โยมคิดอะไรนิดหนึ่ง จะรู้จักคิด รู้จักความคิดโยมลองตัดความคิดดู แล้วจะรู้จักประเภทของความคิดโอ้ยความคิดมันจิปาถะเยอะแยะไปหมดเลยยิบยับไปหมดเลย คิดนิดนึงนิดนึงนิดนึงเนี่ยมีทั้งคิดยาวคิดสั้นคิดจิปาถะสารพัด วิตกวิจารอะไรพวกนี้คิดหมดน่ะนะ อ่าคิดปรุงแต่งเรื่องธรรมะเรื่องอกุศลเรื่องดีเรื่องงานเรื่องโอ้ยจิปาถะนะ ถ้าเราใช้มรรควิธีเนี่ยคิดขึ้นมาปุ๊บวางคิดมาปุ๊บวางคิดมาปุ๊บวางเราจะเห็นเลย ลองทำดูสักระยะก็ได้ เราจะเห็นความคิดทุกประเภทเลยโอ้ยแค่จิตมันขยับนิดเดียวนะมันคิดแล้วนะเนี่ย นะ อ่า และเราจะเข้าใจคำว่าภพได้ละเอียดขึ้นแล้วจะเข้าใจสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีเหมือนเมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนาได้ที่ตั้งแล้ว นะมีที่ตั้ง เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณเนี่ยตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี เห็นไหมเห็นนะ ภิกขุทั้งหลายถ้าวิญญาณของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก ไม่ตั้งอยู่บนธาตุอันทรามแล้วไซ การปรากฏขึ้นนะ แห่งกามภพ จะพึงมีได้แลหรือ ดังนั้นธาตุอันทรามก็คือกามธาตุ หรือดินน้ำไฟลม ถ้ามันไม่มาตั้งอยู่ที่ดินน้ำไฟลมแล้ว กามภพจะเกิดขึ้นมาได้ไหมไม่ได้ ดังนั้นนี้คือผืนนาที่พระองค์เปรียบเหมือนกรรม ดังนั้นกรรมเป็นการลงรายรายละเอียดในส่วนของที่ตั้ง ที่ตั้งคือภพเปรียบเหมือนผืนนาเหมือนกันจึงเห็นว่าพระองค์อุปมาเดียวกัน ว่าภพเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนาชื่อว่ามีภพมีที่ตั้ง กรรมเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนาชื่อว่ามีกรรม แต่กรรมนั้น ลงรายละเอียด ในส่วนของ กามธาตุ นะรูปธาตุ อรูปธาตุ นะ กรรมที่มีวิบากเป็นรูปธาตุ กามธาตุรูปธาตุอรูปธาตุ จึงเป็นเหตุให้กามภพ รูปภพอรูปภพบังเกิดขึ้นเห็นไหม นี่เชื่อมกันอย่างนี้ดังนั้นพระองค์ตรัสเรื่องกรรมเพื่อลงรายละเอียดของผืนนาที่มันไปตั้งว่าผืนนานี้ เลวปานกลางดี เลวคือกามธาตุดินน้ำไฟลมพวกเรานี้ได้ของเลว นะอ่า รูปธาตุพวกได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน อรูปธาตุพวกได้สมาธิอากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ สัตว์จึงแบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆคือ อรูปภพรูปภพกามภพนี่คือภพสาม นะ ดังนั้นตัวภพก็คือโยงมาก็คืออารมณ์ของเรานั่นเอง ที่จิตไปตั้งอาศัย นะ ดังนั้นเวลาจิตไปตั้งอาศัยในอารมณ์ใด พระศาสดาก็บอก ละนันทิเลย นะ จิตไปตั้งในอารมณ์ใดตรงนั้นเป็นภพตรงนั้นเป็นกรรม ภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือก็น่ารังเกียจเหมือนมูดคูด คิดมานิดเดียว เหมือนตัวเราเปื้อนมูดคูดต้องรีบล้างรีบเช็ด นะ สัตว์เป็นไปตามกรรมไหม เวลาเราคิดขึ้นมาปุ๊บ พอเราพอใจความคิดนั้นเราก็ทำไปตามความคิดนั้น นั่นแหละสัตว์เป็นไปตามกรรมเป็นไปตามความคิดนั่นเอง นะ นี่เป็นอย่างนี้ และขณะที่จิต ไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้น ขณะนั้นกายไม่มีจิตหรือไม่มีวิญญาณคลอง นะณขณะนั้น รูปดับ นามเกิด ขันธ์มีสี่ รูปเวทนาสัญญาสังขาร ถูกรู้โดยจิต รวมเป็นห้า จิตเคยมาตั้งในรูปหลุดไปคิด ขณะที่หลุดไปคิด รูป ไม่มีวิญญาณคลอง พระเจ้าจึงอุปมาว่าขณะที่รูปไม่มีวิญญาณคลองเปรียบเหมือนเพชฌฆาตเอาดาบฟันคอเธอขาดแล้ว ขณะนั้นตายแล้วตายไปวินาทีหนึ่งแล้ว นะ และถ้าร่างกายตายจริงๆนะ เกิดหัวใจวายปึ้งตายไป ความเป็นเรา สักกายะสักกายันตะ ความยึดถือในสิ่งที่เรียกว่าจิตยังมีอยู่ จิตกำลังคิดเรื่องนี้ยังไม่รู้เลยว่ากายตายไปแล้ว นะ สัตว์จะได้อัตภาพไปตามนั้นต่อ พระองค์บอกอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี บุญอบุญก็โยมกำลังคิดอะไรล่ะ กุศลกรรมบทสิบหรือ อกุศลกรรมบทสิบ กุศลกรรมบทสิบก็จะได้มนุษย์เทวดา อกุศลกรรมบทสิบก็ต่ำกว่ามนุษย์ลงไป นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นี่ พระเจ้าเชื่อมโยงกันให้เราเห็นหมดเลย ดังนั้นถ้าเรา ทรงจำพระสูตรเหล่านี้ได้นะรู้พระสูตรเหล่านี้เราจะเข้าใจเลย นะว่าพระเจ้าตรัสยังไง